ตอนนี้เป็นเวลาเกือบสี่โมงนะครับ ของวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ เราได้มาถึงจุดแวะพักระหว่างทาง ที่จะไปเขาสี่ดรุณีนะครับ ตอนนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ ของเขาสี่ดรุณีนะครับท่านผู้ชม เราจะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเห็นภูเขา ที่บนยอดเขาตอนนี้เริ่มมีหิมะปกคลุมแล้วนะครับ เนี่ยฮะ สี่เขาดรุณีที่จะไปนี่ ภาษาจีนเรียกกูเหนียงซันนะครับ เหมือนกับเป็นผู้หญิงสี่คนนะครับ นั่งอยู่ตรงหน้าเรา ก็คือเขาสี่ลูก ที่เป็นเขาทรงผู้หญิงนะครับ นะใบไม้ข้างล่างก็เป็นใบไม้เปลี่ยนสีนะครับท่านผู้ชม ส่วนถ้ามองขึ้นไปข้างบนก็เป็นภูเขาที่มีหิมะปกคลุมนะครับ นะฮะ มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกับว่านนะฮะ นะฮะ เนี่ยจุดแวะพักระหว่างทางนะครับ ข้างล่างก็เป็นเส้นทางรถวิ่งนะครับ เราตอนนี้อยู่ที่ความสูง สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ เมื่อกี้เราขึ้นไปถึงความสูง สามพันแปดร้อยห้าสิบ เมตร ก็บางคนออกซิเจนก็ต่ำ ต้องซื้อถังออกซิเจนที่เตรียมมาสูดดมเข้าไป เพื่อเพิ่มค่าออกซิเจนในเลือดนะครับ ออกซิเจนก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบ นะครับ ไม่ถึง เก้าสิบห้า
ว่ารักแท้มันเป็นอย่างไร
อันนี้นะฮะ
ใจเธ
จุดแวะชมวิว เนี่ย
เพิ่งเข้าใจในคำว่ารัก
อันนี้เป็นร้านกาแฟที่อยู่ข้างบนนะฮะ
ก็คงไม่รู้จะเป็นยังไงถ้าฉันไม่ได้พบเธอ จากคนที่เคยถูกพันธนาการแต่เธอก็มาปลดปล่อยหัวใจ
เป็นไงบ้าง โอเคเปล่า
ความหมา ในคำว่ารัก
นี่นะครับ
ที่แท้จริง
เราแวะมาชมกันตรงนี้นะครับ
จากคนที่มีแต่วันฝันร้ายแต่เธอเปลี่ยนมันไปทุกสิ่ง
จุดแวะ ระหว่างทาง ให้เราได้ถ่ายรูปกันนะครับ
เมื่อใจมีเธอแอบอิง
นี่นะครับเขาสี่ดรุณีที่เราจะขึ้นไปข้างบน
จะชัดพบได้ ให้รักของเราเป็นนิรันดร์
เราไปเห็นภูเขาหิมะกันชัดๆอีกทีนะฮะ
ต่อให้เราจะดูต่างกัน
เนี่ยนะครับ
ต่อให้มันเป็นไปไม่ได้ แต่เธอรู้ไหมว่าฉันได้มาเจอกับเธอ
จากกันด้วยยอดเขาหิมะที่เห็นข้างหน้านี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตั้งแต่วันที่เราได้เจอเธอเปลี่ยนแปลงให้ฉันเข้าใจว่ารักแท้มันเป็นอย่างไรด้วยใจเธอ เพิ่ง